ร้อยค่ะ ลองชิมเด้ เดี๋ยวลูกชายจะลองชิมนะคะ มันจะมีรสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม เดี๋ยวถามคนที่กินก่อนว่าจะอร่อยไหม อร่อยไหม ลูกชายบอกว่าอร่อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ถ้วยร้อนนะคะ มาม่าหรือว่าบะหมี่สำเร็จรูปถ้วยร้อนนะคะ มีอยู่สามรสนะคะ อันนี้คือรสมาล่านะคะ อันนี้ อันนี้รสอะไรนะนี่ อันนี้รสชาบูนะคะ ชาบู น้ำดำนะคะ อันนี้ก็รส เจลฮ้อนนะคะ อันนี้รสมาล่านะคะ มีอยู่สามรสนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวว่าทำยังไงนะคะ มันถึงจะได้ทานนะคะ มาม่าถ้วยร้อนนี่ เขาบอกว่าไม่ต้องต้มนะคะ ใส่แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้นะคะ ทำตัวนี้วันนี้เนาะ ทำชาบูน้ำดำนะคะ มาดูเลยค่ะ ว่าทำยังไงเนาะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้มัน เราก็ออกเลยนะคะ ก็จะมีวิธีการบอกด้วยนะคะ นี่นะคะ วิธีการบอกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ฉลากมันสามารถเอาออกได้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะ เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่วิธีการที่เขาบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เปิดดูข้างในเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี ช้อนส้อมนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นถุงร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมี บะหมี่นะคะ บะหมี่ตัวนี้ เอาถุงออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น มีเห็ดนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเลยค่ะ นี่เราจะฉีก เครื่องปรุงใส่ใส่บะหมี่ก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำลงไปแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาฉีก มาฉีกถุงร้อนนะคะ เดี๋ยวให้มันโดนมือนะคะถุงร้อน ฉีกแล้วเราก็ จะใส่ถุงร้อนลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงปริมาณก้นถ้วยนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะคะ ใส่บะหมี่ของเราลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีแล้วเราค่อยมาเปิดดูกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ควันมันขึ้นแล้วนะคะ มัน มันจะมีเสียง เสียงน้ำเดือดด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรารอชมอีกรอบนะคะ
ขณะที่เรารอให้ ไอชาบูน้ำดำสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของหมาล่ากันนะคะ ว่าในกล่องของไอหมาล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ อันนี้คือ ถ้วยร้อนนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รสมาล่านะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันนะคะ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เรามารับชมกันเลยค่ะ เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะมีช้อนส้อมนะคะ แล้วก็ ผงมาล่านะคะ แล้วก็มีบะหมี่นะคะ เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างของถ้วยบะหมี่ก็จะมีถุงร้อนแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ฉีกถุงร้อนลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปเหมือนกันกับ ไอชาบูนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ มันก็จะเกิดความร้อนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะพองขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็บะหมี่เราก็จะใส่ ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสมาล่าลงไปนะคะ ซองเครื่องปรุง ที่ลูกชายกำลังฉีกนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะคะ ทำเหมือนกันละค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็นำถ้วยบะหมี่ของเราไปใส่ตรงถุงร้อนข้างบนไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิด ฝาไว้นะคะ ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมารอดูพร้อมกันนะคะ ระหว่างมาล่ากับ ชาบูจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของมาล่านะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสมาล่าของเรานะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอชมของชาบูน้ำดำกันนะคะ ว่าจะลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของชาบูน้ำดำนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ
ก็เหมือนกับ บะหมี่ทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันสะดวกสบายตรงที่มีแค่น้ำเปล่าก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องต้มน้ำไม่ต้องอะไรนะคะ ถ้วยนี้ยังไม่ต้มนะคะ ถ้วยนี้ยังไม่ต้ม แต่ถ้วยนี้หมดไปแล้ว ถ้วยนี้ยังไม่ต้ม ถ้วยนี้ก็ สุกได้ที่กำลังจะทานนะคะ เมื่อเราทานหมดแล้วนะคะ เราเอาออกดูนะคะ เอาออกดูจะเห็นว่า ถุงร้อนตัวนี้มันจะมีความ พองนะคะ พองขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ทานหมดแล้วนะคะ ลูกชายบอกว่า มาล่านะคะ แซ่บ ตัวชาบูน้ำดำนี้ มันยังออกรสชาติจืดๆนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทานนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ วันใหม่นะคะ จะมาทานนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ